สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเศียรบรมครูปู่ฤาษีนารอทนะครับรุ่นแก้วสารพัดนึกนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับผม ออกโดยสำนักสักยันต์นะครับ ลูกหลวงลูกพ่อรักนะครับสามสิบทัศนะครับอาจารย์ นะครับ เจ้าคุณรักษ์วัดสุทธาวาสวิปัสสนาที่ฐานจิตนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพี้นะครับ ปิดทองแล้วก็ข้างหลังก็ใส่ตะกรุดเงินทองคำ นะครับ โรย นะครับผงทรายเสก นะครับปู่ฤาษีนารอทเนี่ยนะครับปัดปรากฏตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ของเราเป็นศาสนาไทยนะครับนับถือทั้งพราหมณ์พุทธเพราะจริงๆแล้วพราหมณ์เนี่ยมาก่อนนะครับ มาก่อนพุทธแรกสุดเลยเป็นศาสนาผีนะครับนับถือผีกัน นะครับอย่างพวกกุมารทองนี่ก็เกิดจากความเชื่อทางศาสนาผีนะครับซึ่งยังคงอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่ง มีพุทธศาสนาเข้ามาแล้วก็ยังคงอยู่ทางความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อเดิมนะครับของเราพ่อแก่ นะครับ ปู่ฤาษีต่างจริงๆแล้วก็ผสมความเชื่อในเรื่องของศาสนาผีเดิมนะครับเรื่องของ ผู้นำทางจิตวิญญาณ นะครับเดิมนะครับ ก็สืบทอดกันมาตามศาสนาพราหมณ์ด้วยเขาว่าว่ากันว่านะครับตามตำนานนะพระพระฤาษีนารอทก็คือฤาษีที่ นะครับแบ่งภาคมาจากพระพรหมนั่นเอง ถ้ามีฤทธิ์มากนะครับ ท่านมีฤทธิ์มากเป็นครูบาอาจารย์ของวิทยาการต่างๆเยอะแยะนะครับ เป็นครู นาฏสงฆ์นาฏศิลป์ของเราก็ใช่นะครับผม นะครับ เรื่องของของครูหมอยงหมอยาอะไรต่างๆนะครับ ยาไทยการแพทย์แผนไทยต่างๆนะครับ เรื่องของศิลปะ นะครับ การละครต่างๆนะครับอย่างพวกลิเกต่างๆไปเปิดวิกไหนก็จะต้องมีพ่อแก่นะครับบูชานะครับพ่อแก่ปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็ปรากฏความตามความเชื่อในเรื่องของ วรรณคดีไทยด้วยนะครับเรื่องของ หนุมานพระลักษมณ์พระรามนะ เวลาที่ท่านไปขอให้ปู่ฤาษีช่วย นะก็กล่าวถึงในนั้นนะครับ ปรากฏคืออยู่ในความเชื่อศาสนาของคนไทยมานานแล้ว นะครับในด้านหลังเป็นยังไงยี่สิบหมายเลขยี่สิบนะสวยนะครับ หมายเลขสองหลักสองศูนย์ ตะกรุดทองกับเงิน นะสร้างในปีสองห้าหกหนึ่งปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดผ่านระยะเวลามาแล้วหกปี นะครับ ใครที่มาสายพ่อแก่ปู่ฤาษีนะครับ ห้อยคอได้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมห้อย นะครับ สวยสดงดงามนะครับ เข้มขลัง รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ